คือมดแดงใต้ขอบดงเกิดแล้วแก่เจ็บตายกำนำไปแสวงผลได้แต่วันเวียนเที่ยวมีแต่เที่ยวทางเวิงในสาครแม่น้ำใหญ่ ลอยข้ามไปบ่ได้ ติดน้ำแม่กระแส องค์สัพพัญญูเพิ่นบอกทั้งใส่แก่คุณพ่อแม่ได้เดินตามเฮ็ดไปนำคำสอนเจ้าปอนทานมาไป บริจาคปัจจัยค่าน้ำไม่เป็นทุนค่าแปลงนว่าพ้นพันข้ามโอคะสงสารในภายการข้างหน้าอย่าค้าข้างแม่นาทีเป็นเจ้าอยู่โลกนี้เศร้าคำไม่สุขสันต์เดลาเด้อ ทุกขึ้นวันเกษมสีอยู่ดีสบายเนื้อดวงมโนอย่ามองเศร้าให้สดใสสวยซื่น พอว่ารับหรือตื่นให้มีสุขตลอดเรื่อยสำลักเลื่อนอยู่บ่เศร้า ขอเชิญองค์พระเจ้ามาปกเสียนเก่ากระหม่อมคุณพระธรรมยุทธอมระวังไว้ดอกงูไผ่คุณพระสังโฆได้ปกเกตเจสาผลกินทานภาวนา แวดตรงเป็นชัดตัง แม่นสินอนหรือลมยืนเดินอย่าลำบากอย่ามีความทุกข์ยากหายม่านกาให้ภายนี้ด้วยผลท่านนี้จงมีเดชศักดาเดลาเด้ออีพ่ออีแม่คือกันนะคะมีฤทธาแข็งแรงปราบผลมานหายทรัพย์ประภัยทั้งข่ายทั้งหลายอย่ามาลวงเด้อทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าไหลเก่าอังสถาน การคือขายง่ายมือการซื้อขายง่ายมือให้กองคือเสมอดามลำห้วยตามมโนมุ่งสมหวังกูสุยางเด้อ รัตนัตยังสามพระไตรหน่วยแก้วบันดาลให้แม่นดังใจ ไปทั้งเหนือและใต้ไพ่ห่างไกลหนีความบดีทั้งหลายอันว่าไพ่ทั้งปวงให้ห่างหายโตทานซุ่มลูกหลานเล่นล่อนอย่าเกินคำสอนสั่งเด้ออย่าลวงทำป่าปังทั้งญาติพี่น้องสบายบ้างกลัวสุคนปรารถนาให้หมู่เจ้าได้พ้นหวยแองกันดานไปสวรรค์นิรพานนางองค์พุทโธเจ้าปรารถนาเอาเขาเงินทองของใส่ใจ ก็ว่าชาติใดๆสนุกนอนใจ ใส่ ใส่แล้วก็ใส่สนุกซื้อใจกินลอยพรรษากายสินเดลาเด้ออีแม่ผู้มาฟังร้องฟังลำจะฟังนี่คือกันนะคะเมื่อสุขุสุคนค่ะลอยเศร้าพรรษากายสินให้น้องอยู่นั่นโดนผลกินทานภาวนา
สาธุ
ให้ซอยนั้นปกคุมมอละสุมันให้อย่ามาพายพ่อเถื่อมีความสุขล้นเหลือทั้งโลกนี้และโลกหน้า เด้อพรแก้ว คอยสงถึง ใส่เโอ้ยนอ สุขีสุขังมีสตังใส่หลายๆเด้อให้มีอายุวันนะสุขะพละเบอร์สุขสุขคนค่ะขอบคุณอามาบัดนี้บางหันล่ำทั้งถ้ำบัดนี้มาล่ำทั้งโลกมายาว